ทุกคนผมเข้าร่วมเดดบานดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณเตือนบนเซิร์ฟเวอร์แต่ผมเห็นทุกอย่างปกติดีแอเรียลดูกิและทุกคน
อาเซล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 มานะอาเซลนายต้องมานี้มีอะไรแปลกๆโผล่มาที่บ้านฉันและฉันคิดว่าสิ่งเดียวกันเป๊ะอาจจะอยู่ที่บ้านนายด้วยตามฉันมาตรงเนี้ย
โพอะไรเนี่ย ไหนอะไหน
มันโผล่มาที่บนสุดของบ้านฉันเราจะขึ้นบนสุดของบ้านนายได้ไงโอ้
อะ
ดูนี้สิใช่เลยนั่นแหละ
ไม่อยากจะเชื่อเลยโหมดสร้างสรรค์หมายความว่ามีอะไรบางอย่างจะมาสร้างความหวาดกลัวให้กับบ้านของเราอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ
จริงๆเหรอฉันไม่รู้อาเซลอันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคันโยกนี้ในเซิร์ฟเวอร์และฉันอยากจะถามนายว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ฉันคิดว่ามันน่าจะทำให้นายเข้าสู่โหมดสร้างสรรค์แต่ฉันว่าวิดีโอพวกนี้พอฉันเคยเห็นเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาก่อนมันเหมือนคลื่นของซอมบี้หรือว่า Devourer หรือว่าฝนหรือพายุทอร์นาโด ถ้างั้นเราลองมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน3 2 1บูม <gasps> โอ้
โอ้
อะไรกันเนี่ย 5 นาทีดวงจันทร์จะกลืนกินโลกเหรอไม่อยากจะเชื่อเลย
อาเซล งั้นพวกเรามีเวลา5 นาทีที่จะป้องกันตัวเองก่อนที่ดวงจันทร์ผู้กลืนกินโลกจะปลดปล่อยพลังใส่เราใช่ไหม
ใช่เลยแล้วเราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์เราจะได้สร้างเอาล่ะฉันจะไม่ปกป้องบ้านนะฉันจะสร้างบังเกอร์นะโอเคเพราะว่าดวงจันทร์อยู่ข้างบนมันจะโผล่มาแล้วมันก็จะระเบิดเลยดังนั้นเราจะสร้างบังเกอร์กัน
โอเคบังเกอร์ฟังดูดีดังนั้นในบ้านฉันฉันจะสร้างที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อที่ให้ดวงจันทร์ไม่สามารถเอาชนะเรามาดูกันฉันคิดว่าจะเริ่มที่ห้องใต้ดิน
เอาล่ะโพสิ่งแรกที่ฉันจะทำในบังเกอร์ก็คือซ่อนสัตว์เลี้ยงของฉันน่ะโอเคมะ
ความคิดเข้าท่าฉันคิดว่าควรจะเอาหมาเข้ามาข้างในนี้เอาล่ะก่อนอื่นฉันต้องสร้างพื้นที่สำหรับบังเกอร์แต่ฉันไม่รู้ว่าจะสร้างที่ไหนดีนะ
เอาล่ะฉันคิดว่าฉันจะสร้างมันที่นี่ฉันคิดว่าเราตั้งค่าโลกได้ใช่ไหมถ้าฉันจำไม่ผิดนะ
มาดูกันมาดูกันใช้เราตั้งค่าโลกได้เยี่ยมนั่นจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลย
เอาล่ะดีๆเราต้องสร้างบังเกอร์ที่ต้านทานทุกสิ่งได้โอเคเพราะดวงจันทร์ผู้กินโลกฉันไม่รู้แน่ชัดว่ามันทำอะไรได้บ้างอะนะ
โอเคดังนั้นต้านทานทุกสิ่งหมายความว่าความบันเทิงด้วยไหมเช่นทีวีเครื่องเล่นเกมอะไรแบบนั้น
ไม่น่าจะใช่นะฉันหมายถึงอาจจะเป็นกำแพงฟองน้ำอะไรพวกนั้นน่ะรู้บ้างไหม
โอเคโอเคตอนนี้ฉันเข้าใจขึ้นนิดหน่อยแล้วดังนั้นฉันจะพยายามปิดผนึกอันนี้ด้วยเพื่อว่ามันจะมีของเหลวอะไรมาจะได้ไม่ส่งผลต่อให้ในบังเกอร์ด้วยนะ
เอาล่ะฉันมีพื้นที่เล็กๆสำหรับบังเกอร์ของฉันตรงนี้โอเคตอนนี้ฉันจะเติมน้ำนายใช้วัสดุอะไรสำหรับห้องหลักกันอย่างนั้นเหรอสำหรับห้องหลักของนาย
ฉันกำลังคิดเรื่องนั้นอยู่พอดีฉันกำลังคิดว่ากำแพง obsidian จากนั้นก็เป็นน้ำแล้วก็ obsidian อีกครั้งนะรู้ไหมจะได้ทนต่อการระเบิดแต่ฉันไม่รู้สิแล้วนายจะวางด้วยบล็อกไหน
ฉันเหรอฉันกำแพง obsidian และเพดานควอชฉันคิดว่านะ
นั้นก็ดีนะโอเคฉันคิดว่าฉันจะใช้ระบบ obsidian แล้วกันนะรู้ไหม
เอาล่ะฉันกำลังทำอยู่ slash slash set ฉันกำลังวางพื้นไม้เพราะฉันไม่รู้จริงๆว่าดวงจันทร์นายคิดว่ามันจะทำอะไรเราอย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าดวงจันทร์นั่นน่ะ
มาดูกันดวงจันทร์สามารถควบคุมกระแสน้ำได้ดังนั้นฉันคิดว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับน้ำนั่นคือเหตุผลที่ฉันพยายามสร้างห้องให้มันปิดแบบสุญญากาศนะรู้ไหมเพื่อไม่ให้ของเหลวมันเข้ามาได้นะแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อีกบ้างเสกสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้
โอ้คงจะรุนแรงน่าดู
ฉันไม่แน่ใจว่าดวงจันทร์มันมีพลังขนาดนั้นหรือเปล่าฉันยังไม่เคยเห็นมันพยายามทำลายบังเกอร์สักครั้งเลย
เอาล่ะเหลือเวลาน้อยมากแล้วสิ่งที่ฉันจะทำก็คือขึ้นไปชั้นบนที่สัตว์เลี้ยงของฉันอยู่และฉันจะหยิบเชือกและพาพวกมันไปโอเคแอเรียลมากับฉันก็แล้วกันนะมาเลยนายไม่มีสัตว์เลี้ยงตอนนี้เลยอย่างนั้นเหรอใช่ไหมเนี่ย
ฉันมีม้าตัวหนึ่งที่ฉันเข้ากันได้ดีด้วยแต่บอกตรงๆอะนะมันไม่มีชื่อด้วยซ้ำแต่ฉันชอบมันมากฉันชอบมันมากจริงๆนะดังนั้นฉันจะเก็บมันไว้ในบังเกอร์แน่นอน สำหรับฉันมันไม่เชิงสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่
ฉันคิดว่าคงจะดีกว่าถ้ามีคนในคอมเมนต์บอกว่าเขาคิดว่านายควรจะมีสัตว์เลี้ยงแบบไหนอะนะ
จริงด้วยสัตว์เลี้ยงแบบไหนถ้าพวกเขาอยากจะได้หมามีชื่อหรืออะไรบางอย่างเช่นแมวเหมียวหรือสุนัขสุดท้ายจะเลี้ยงหมาน่ารักก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของพวกเขาอะนะ
เสร็จแล้วตรงนี้เอาละทั้งสองผูกเอาไว้ในบังเกอร์แล้วสมบูรณ์แบบเลยแล้วนี่คือสิ่งที่ฉันจะทำตอนวางคอสบนสุดเลยนะแปะแปะเลยและฉันจะพิมพ์ slash slash set ฟองน้ำฟองน้ำในกรณีที่เกิดสึนามิหรืออะไรบางอย่างน่าจะมีทางขึ้นไปใช่ไหมถ้างั้นก็ไปที่บ้านฉันกัน
บังเกอร์
ใช่น่าจะมีทางปีนขึ้นไปดูซิเช่นตรงนี้เอาล่ะฉันคิดว่าฉันทำได้แล้วใช่ไหมนะเพราะวินาทีที่เหลือนายมีอะไรบ้างไหม
เพดานด้านบนอาจจะไม่เสร็จนิดหน่อยแต่ฉันจะวางอะไรแบบนี้เช่นฉันสามารถใช้ขวานได้อะนะ
ขึ้นไปขึ้นไปเร็วเร็วเร็วเราจะหมดเวลาแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
เฮ้ยพอล
ไม่ฉันขาดบล็อกไปหนึ่งอันโอเคเอาละ
เฮ้ย ฉันอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอด
ฉันด้วยฉันออกจากโหมดสร้างสรรค์แล้วมีแค่บล็อกเดียวแต่ฉันคิดว่ามันอาจจะใช้ได้อะ
มาที่บ้านฉันมาที่บ้านฉันเลย
โอเคฉันกำลังไป ARSEL เกิดอะไรขึ้นนายเจออะไรทำไมเราถึงกระซิบ
ดูนี่ดูนี่สิ
เอ๋โอ้มันคือหีบดูเหมือนว่ามีรหัสบางอย่างใช่ไหมมันเหมือนแผงปุ่มกดบางอย่างด้านล่าง
และมันบอกว่าอาวุธไม่มีหนึ่งไม่มีสี่บางทีเราควรจะตรวจสอบว่านั่นหมายถึงอะไรอ่ะนะ <gasps> โห
มีอะไรเหรอ ARSEL อะไรโอ้ดวงจันทร์มันคือดวงจันทร์มันกำลังมามันกำลังขึ้นมา
ไอ้ ยพอ ระวังระวังด้วยนะโอเค
โอเคแต่ทำไมดวงจันทร์มันถึงใหญ่ขนาดเนี้ยฉันจำไม่ได้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้ในวิดีโอที่เราสู้กันนะแล้วเราดูตรงนี้สิดวงตาที่มันน่าขนลุกมันเริ่มมาแล้วมันน่ากลัวมาก
ฉันก็จำไม่ได้แบบนั้นเหมือนกันเพราะฉันคิดว่าเราเห็นดวงจันทร์ผู้กลืนกินโลกแล้วในร่างเต็มของมันแต่มันใหญ่กว่าในวิดีโอที่เราเคยทำมันเอาไว้ซะอีกนะเนี่ย
ฉันเห็นมันใหญ่ขึ้นเกือบ2เท่าแต่ให้ผู้ชมคอมเมนต์มาด้านล่างอะนะทุกคนครับได้โปรดคอมเมนต์มาถ้าเกิดคุณคิดว่ามันใหญ่ขึ้นหรือว่าเรากำลังบ้าไปเองเพราะสำหรับฉันมันเหมือน2หรือ3เท่าของขนาดเลยนะรู้ไหมดวงจันทร์นะ
เอาละพอเราทำได้ดีแล้วที่สร้างบังเกอร์ลับไม่ใช่แค่หน้าบ้านที่ปลอดภัยเพราะดวงดาวดวงจันทร์ดูมันตอนนี้สิฉันไม่อยากจะเชื่อซะเลยพอเราต้องเอาชีวิตรอดตอนกลางคืนให้ได้ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้พระเจ้ามันคือดวงจันทร์มันคือดวงจันทร์เราจะต้อง
ARSEL นั่นมันอะไรนะ
รอดเราจะต้องรอดไปให้ได้เราจะต้องรอดจากคืนนี้ไปให้ได้นะเราต้องรอดไปให้ได้
โอเคสมบูรณ์แบบซอมบี้พวกนั้นคืออะไรอะทำไมซอมบี้ถึงโผล่ออกมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่คิดว่าสัตว์ประหลาดจะเกิดนะ
ฉันมีดาบนะฉันมีดาบแต่ฉันทิ้งมันไปเพราะโหมดสร้างสรรค์เอาล่ะนายแค่วิ่งและมาถึงตอนกลางคืนจบลง เราจะเห็นว่าเราทำอะไรบางทีฉันอาจจะไปบ้านของดาโน่แล้วหาชุดเกราะหรืออะไรบางอย่างฉันเช็คดูนายจะไปบ้านของซูเปอร์เคซิโยหรือเปล่าอะฮะนายจะไปบ้านเคซิโยหรือเปล่าเนี่ย
นายคิดว่าโอเคฉันจะไปบ้านของเคชิโยนะนั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังถามนายถ้านายคิดว่าเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างในหีบของเขาเขาอาจจะมีดาบเพชรที่ช่วยเราได้มาก
มาดูกันฉันหวังว่านะฉันกำลังเข้าไปมีซอมบี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอเคฉันมีซอมบี้เยอะเหมือนกันแต่ฉันจะพยายามหลบพวกมันเพื่อที่จะได้เข้าไปบ้านเคชิโอทางนั้นเป็นยังไงบ้างอาเซล
โอ้ฉันเจอของ
จริงๆเหรอนายเจออะไร
ฉันได้ดาบที่ขุดขวานและมีของมีของมาสู้กันตรงนี้เหอะมาเลยโพมาจัดมาโพเอ๊ะโพ
มีอะไรอาเซล
โอ้ยตายอุกกาบาตที่บ้านของดาโน่นะ
อะไร อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นอะ จริงๆเหรอฉัน
มันทำลายบ้านไปแล้ว
เข้ามานี้ที่บ้านของเคชิโยนายอาจจะปลอดภัยกว่าที่นี้นะฉันไม่เจออะไรในหีบของเคชิโยเลยอะโอเคฉันกำลังจะไปแล้วเพราะว่าบ้านเคชิโยมันว่างเปล่าหมดเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆนะอาเซลในนี้เนี่ย
เอาล่ะมีซอมบี้เยอะมากเลยระวังตัวให้ดีนะโอเค
ได้โอ้นั่นมันอะไรอะอาเซลโอ้ไม่โอ้ไม่
โอ้ยตายอีกลูกอุกกาบาตอีกลูก ไม่อยากจะเชื่อเลย
โอ้พระเจ้าบ้านของเคชิโยถูกทำลายหมดแล้วอาเซลเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
ว้าว ก็แค่สู้กับซอมบี้แล้วพยายามเอาชีวิตให้รอด
โอเคมันง่ายสำหรับนายเพราะนายมีดาบและชุดเกราะฉันไม่มีอะไรเลยฉันมี ขวานไม้
พอดูสิเรากำลังจะรอดคืนแรกแล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะแต่ฉันว่าเราต้องค้นหาทั่วทั้งเดดบานเลยเพื่อหารหัสลับหีบและเอาอาวุธจากหีบนั้นมาเอาชนะดวงจันทร์ให้จงได้
จริงด้วยฉันลืมเรื่องนั้นไปเลยคิดว่าบางทีมันอาจจะมีสัตว์ประหลาดบางตัวต้องมีไม่ฉันไม่รู้จริงๆอะบางทีมันอาจจะตกลงมาจากฟ้าไม่ฉันไม่รู้เลยว่ามันทำงานยังไงหรือบางทีมันอาจจะมีใครบางคนโอ้ยเอ้ยนั่นมันอะไรอาเซล
ว้าว ความมืดมิด ความมืด
อาเซลอยู่ใกล้ๆกันไว้เรามองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดหมดอะมันคือดวงจันทร์แน่นอน
ฮัลโหล ใจเย็นนะใจเย็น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 โอเค
โอเค
อะไรความมืดหายไปแล้วเหรอ
ใช่ แต่ว่าทำไม
นั่นหมายความว่าเราผ่านพ้นคืนนี้ไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
อะไร ดูเหมือนจะใช้ดูสิดวงจันทร์มันกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้นนายเห็นไหมดูที่ขอบฟ้ามันซ้อนตัวอยู่
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
<laughs> พระเจ้าเราเอาชีวิตรอดได้อาเซล
พอฉันกำลังเปิดใช้งานโหมดสร้างสรรค์ใน3 2 1ไปอุ้ยตอนนี้เรากำลังพูดได้
โอเค
พอฉันคิดว่ามันคือ
อาเซลเกิดอะไรขึ้น
ฉันมีกระดาษ ที่บอกว่าเลข7อะ
เจ็ดเหรอโอ้แน่นอนอาทีบอาเซลมานี้สิ
มาดูกันเลยบางทีมันอาจจะเป็น7 1 7 4ไม่เหรอฉันคิดว่าเรายังขาดอีกแผ่นหนึ่งนะขาดอีกหนึ่งคืนถ้าเราทำได้เราจะได้รหัสเต็มเลขแรกก็คือ7อะนะ
และที่สำคัญที่สุดคือฉันชอบป้ายนี้จริงๆอาวุธนั่นจะทำให้การใช้ชีวิตรอดกลางคืนง่ายขึ้นมากโอเคอาเซลเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วล่ะเข้าใจไหม
ใช่โพลแล้วดูสิว่าฉันได้อะไรในโหมดสร้างสรรค์ปามปามปามปูมปาม
โอ้แน่นอนชุดเกราะ Netherite นั่นคือสิ่งที่เราขาดไปเมื่อคืน
เอาละสิ่งที่ฉันจะทำก็คือทำงานต่อที่บังเกอร์ ตอนนี้เรามี 10 นาทีโอเคมาดังนั้นนั่นมีเวลาเยอะเลย ฉันจะทำห้องใต้ดินหลายห้องเลย เพื่อที่ฉันจะได้รับการบุกรุกจากทุกสิ่ง
ฉันจะใช้ระบบที่บอกนายเอาไว้นั่นคือกำแพง2ชั้นและน้ำป้องกันการระเบิดเพราะเมื่อคืนนี้ฉันยังสร้างไม่เสร็จดังนั้นฉันก็เลยจะเติมทุกอย่างให้มันเต็มก่อนเลยเข้าใจไหม
เอาละฉันเพิ่งรู้ตัวว่าดวงจันทร์ขว้างอุกกาบาตใส่เรา ฉันไม่ได้สร้างบังเกอร์ให้ลึกมากนัก ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือบังเกอร์นี้จริงๆแล้วควรจะลึกกว่าที่ฉันกำลังทำอยู่นิดหน่อยนะ และสัตว์เลี้ยงของฉันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฉันจะเก็บพวกมันเอาไว้ลึกลงไปอีก ฉันมี bedrock ป้องกันอยู่ด้วยนะ
โอเค
ต้องเสริมแกร่งด้วยความแข็งแรงของ bedrock นะ
โอเคดูเหมือนจะแข็งแรงดีนะฉันกำลังจะทำระบบที่บอกนายเอาไว้เสร็จแล้วและอย่างน้อยด้วยสิ่งนั้นมันจะทนต่อการระเบิดหรืออย่างน้อยฉันก็หวังว่ามันจะทน TNT ได้นะดังนั้นฉันจะทำให้มันบังเกอร์ข้างในใหญ่อีกหน่อยและฉันจะสร้างบังเกอร์ซ้อนบังเกอร์อีกทีหนึ่งนะเผื่อว่ามีอุกกาบาตตกลงมาหรืออะไรบางอย่าง
Bedrock นั่นไง เอาพระเจ้าพอฉันเพิ่งสร้างผลงานชิ้นเอกเลยนะ เอาล่ะมาดูกันบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งก่อสร้างที่สมบูรณ์ตามมาตรฐานแบบสมบูรณ์แบบ แต่ฉันไม่สนหรอกฉันอยากให้สัตว์เลี้ยงของฉันปลอดภัย
แน่นอนคือถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีสัตว์เลี้ยงที่ต้องปกป้องก็ตามฉันอยากจะเก็บเพชรเอาไว้นิดหน่อยที่ฉันอยากจะเก็บเอาไว้นิดหน่อยคือฉันจะเอาไปใส่ในหีบด้วยเพราะว่าฉันรู้ว่าฉันไม่ได้เอาอาหารมาเลยแล้วก็มีดาบไว้ต่อสู้ก็คงไม่เลวเหมือนกันนะ
นายหยิบมันในโหมดสร้างสรรค์ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอไอ้หัวไข่
นั่นแหละที่ฉันกำลังหยิบจากโหมดสร้างสรรค์ตอนนี้เพื่อเอาไปใส่ในหีบ
อามีโกเอาล่ะฉันมีเต็มไปด้วย bedrock มาทางนี้ฉันจะไปเอาสัตว์เลี้ยงของฉันอีกครั้งหนึ่งเอาล่ะอยู่ตรงนั้นแล้วมาทางนี้เลยมาทางนี้เอาล่ะและ ก่อนหน้านี้ดวงจันทร์เรียกซอมบี้ออกมาซึ่งหมายความว่ามันเป็นไปได้มากเลยที่จะเรียกสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นออกมาด้วยนะนั่นแหละที่ทำให้ทำไมการสร้างกับดักสำหรับสิ่งมีชีวิตใดๆที่อาจเข้ามาในบังเกอร์ถึงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะ
นายหมายความว่าไงอะเช่นกับดักลาวาหรือต้นตะบองเพชรเพื่อผลักพวกมันกลับไปไม่ให้พวกมันบุกเข้ามา
ใช่สิ่งที่ฉันจะทำก็คือเขาวงกตอะไรประมาณนั้นนะ
โอเคนั่นค่อนข้างซับซ้อนแล้วนะฉันเพิ่งจะทำได้2ช่องเองแต่ใช่ฉันชอบความคิดนายนะ
จริงๆนะโพลฉันจะติดตั้งกล้องวงจรปิดเพราะเรามี Security Craft เอาไว้อย่างนั้นเอาล่ะโพลฉันกำลังจะติดตั้งรั้วไฟฟ้านี่ไงล่ะอยู่ตรงนั้นแล้วนี่ไงล่ะรั้วไฟฟ้าเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาในบังเกอร์ของฉันแม้แต่นายก็ยังเข้ามาไม่ได้เลยนะ
โอเค จริงจังอะนายอยากจะให้มันปลอดภัยขนาดนั้นเลยเหรอปลอดภัยแม้กระทั่งคนอย่างฉันเหรอ
ใช่ถูกต้องทั้งหมดมันอาจจะเป็นไปได้ที่ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการแกล้งนาย
ไม่ <laughs> ARSEL นายคิดว่าฉันทำอะไรแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ยฉันแกล้งคนไม่เก่งจริงๆเลยนะเชื่อฉันสิฉันแย่มากเรื่องเนี้ยฉันไม่เล่นตลกหรอกโดยเฉพาะกับเรื่องนี้ARSEL
ฉันไม่เชื่อใจนายนะฉันจะวางรั้วกั้นโพไว้ตรงนี้นั่นคือสิ่งที่ฉันจะเรียกมันอย่างนั้นนะ
โอเคฉันกำลังล้อมทุกอย่างบ้านทั้งหลังของฉันและด้วยลาวาตามตัวอักษรเลยด้วยวิธีนั้นจะไม่มีใครสามารถเข้าใกล้บ้านฉันได้ เพราะว่าบังเกอร์ฉันอยู่ด้านในนี้
ถ้าอย่างนั้นนายกำลังสร้างบังเกอร์ของนายในบ้านของนายจริงๆสินะเนี่ย
ใช่ มันก็แค่บ้านของฉันมีห้องใต้ดินซึ่งนายไม่มี เพราะว่าบ้านนายสองชั้น ดังนั้นฉันจึงสร้างบังเกอร์ของฉันในห้องใต้ดินได้ไงล่ะ นั่นคือทางเข้าบังเกอร์ของฉันเข้าใจไหม
โอ้โหเพื่อนเอ้ยนายกำลังพูดและบอกใบ้ฉันในเรื่องแย่ๆนี้เพราะฉันไม่มีห้องใต้ดินใช่ไหมและบ้านของฉันก็แย่กว่าของนายมากใช่ไหมนายต้องการจะพูดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
ฉันบอกว่านายเท้าเหม็น นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังบอก
โอ้เอาละเอาละฉันกำลังจะขึ้นไปแล้วนายควรจะคว้าชุดเกราะ Netherite นะเพราะเราเหลือเวลาอีกแค่20วินาทีก่อนที่คลื่นลูกที่2กำลังจะมาถึง
โอเค ฉันมีชุดเกราะ netherite ครบชุดแล้ว ฉันมีดาบ รวมถึงอาหารด้วย และฉันจะสร้างฐาน มีห้องใต้ดิน สอนห้องใต้ดิน สอนห้องใต้ดินอีกทีหนึ่งตอนนี้ฉันมีห้องใต้ดินกำลังสามที่คลุมด้วย bedrock หมดแล้ว และฉันคิดว่าจะปลอดภัยมากๆที่นี่ เพราะว่าฉันมีดาบอาหาร ชุดเกราะ netherite และเพชรของฉันกำลังเก็บไว้อย่างปลอดภัย ฉันพร้อมแล้ว ARSEL
พออยากขึ้นมาไหมมันเหลือแค่วินาทีเดียวแล้ว
ว่าไง <laughs> โอ้ใช่เลื่อน1
โอ้ยตาย
วินาที <laughs> โอเคนายพร้อมหรือยัง
เอาละ
ARSEL
นี่เผื่อนายจะไม่มีแอปเปิลเนาะเผื่อไว้นะ
ขอบใจนะใช่ฉันไม่ได้หยิบพวกนั้นมาเลย ฉันหยิบแครอทโอ้
โอ้ยตาย มันกำลังมาพอแล้วตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นพอถ้าอุกกาบาตตกลงมาฉันอยากให้มันตกลงบนบ้านนายมากกว่าดังนั้นฉันจะไปที่นั่นแป๊บหนึ่ง
ดวงจันทร์มาอีกแล้ว โอ้ไม่ ARSEL โอ้ไม่นะใช้อุกกาบาตจะตกลงมาใส่ฉันฉันขอให้มันตกบ้านนายดีกว่าดังนั้นฉันกำลังไปบ้านนายเป็นไงบ้างล่ะโอ้อาเซลนั่นมันอะไรอะ
โอ้ยตาย ฉันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ทุกอย่างหยุดนิ่งเลย
ทุกอย่างมันหยุดนิ่งหมดอะ ทุกอย่างหยุดนิ่งดูสิระเบิดน้ำแข็งน้ำแข็งไม่มี TNT น้ำแข็งตกลงมาจากโอ้ดูสิท้องฟ้าดูสิ ARSEL
โอ้โห ทุกอย่างระเบิดหมดเลยไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดวงจันทร์ทำฉันหมายถึงคลื่นลูกแรกคือไฟและตอนนี้เป็นน้ำแข็งซึ่งหมายความว่ามันมีพลังหลายอย่างเลยนะเนี่ย
มันดูเหมือนจะเป็นพลังธาตุใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 มันแปลกจริงๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
ใช่แน่นอนไงใช้ถูกเลย
เฮ้ยฉันคิดว่ามีอันนึงใกล้ชนบ้านฉันมากเลยดูสิไม่อยากจะเชื่อเลย
ARSEL เราไม่ปลอดภัยนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่โอ้ดูสิโอ้ TNT สายฟ้าอะไรวะเนี่ยแล้วโครงกระดูกพวกนั้นคืออะไรเนี่ย
ว้าว
ARSEL
พวกมันคือโครงกระดูกพวกมันคือโครงกระดูกหิมะตีพวกมันสิตีมัน
โอเคแตกหนึ่งหนีโอเคมาดูกันนี้มาเลยพวกมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นแล้วดูสิหุ่นพวกนี้มันเริ่มตีกันเองน่าสงสารจังเลยเนี่ย
พวกมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นเพราะพวกมันยืนอยู่บนหินหนืดและพวกมันก็โคตรโง่เลยแต่ระวังนะพวกมันตีเราได้
อ๋อใช่ ใช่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 ฉันคิดว่าเป็นเพราะว่าพวกมันหัวล้านเหมือนนาย
เหมือนนายไงด้วยการปลอมตัวเป็นหมวกบินนี่นั่นไงเฮ้เฮ้เฮ้
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ หมวกกันน็อก netherite ไม่ใช่
โอ้ฮิตาย
ระวังระวังเอาตัวนี้
โอเค มาเลยเราได้มันแล้วโอเค
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าดูสิดูสิ ARSEL พวกมันทำลายทะเลสาบทั้งหมดเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยเกิดอะไรขึ้นกับทะเลสาบเนี่ย
มี TNT น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอันหนึ่งกับสายฟ้าอีกเพียบโอ้พระเจ้าระวังหน่อยนะ
ว้าว ดูสิว่าอันนี้ชนบ้านนาย
ไม่
โอ้เกือบทำลายบ้านนายได้แล้ว
มันเกือบทำลายบังเกอร์ของฉันเลย ARSEL ไม่จริงหรอกฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ได้ยังไงมันรอดมาได้อย่างหวุดหวิด
เอาละโพไปกันไปกันไปกันเราได้แล้วโอเคสมบูรณ์แบบเลย perfect กำลังไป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 โอเค
ช่วยฉันจัดการโครงกระดูกหน่อยอาเซล นั่นแหละดีแล้วโอเคน้ำแข็งกำลังกลับไปเป็นหินนืด
นายโอเคมา ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อจริงๆอ่ะแต่คืนนี้น่าจะใกล้จบแล้วใช่ไหมเราควรจะได้รหัสต่อไปแล้วใช่ไหม
ไม่
รหัสลับอันต่อไปอ่ะ
ฉันคิดว่าเรากำลังใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่าเราทนทุกข์มาเยอะมากฉันเหยียบบล็อกหินนืดมาตลอดเวลาด้วยเท้าของฉันเนี่ย
พอมีแสงสว่างเล็กน้อยในอากาศดูซี่ดวงจันทร์กำลังจะไปแล้วและพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเอาล่ะพวกเขาต้องให้รหัสต่อไปกับเราเลขตัวแรกก็คือเลข7และตัวต่อไปจะเป็นเลขอะไรได้บ้าง
ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเลข9นายคิดว่ามันจะเป็นอะไรหรืออาเซล
ฉันว่ามันน่าจะเป็น3แต่ยังไงก็ตามให้ผู้ชมคอมเมนต์มาว่าพวกเขาคิดว่าเลขจะเป็นอะไรเลขหลักที่3ของรหัสเพราะมันเป็นเลข4หลักหลักที่2และหลักที่4ซึ่งเรามีอยู่แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ1และ4หลักแรกของเราก็คือ7และหลักที่3ก็คือเอารอเดี๋ยวนะแน่นอนว่าบางทีฉันอาจจะต้องเปิดโหมดสร้างสรรค์
เพื่อที่แผ่นกระดาษจะปรากฏขึ้นใช่แน่นอนถูกต้องเลย
เอาล่ะฉันจะเปิดโหมดสร้างสรรค์เฮ้ยอยู่นี่แล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันรู้ว่ามันคือเลขอะไร
แล้วล่ะ ว่าไงนะอาเซล
จริงๆแล้วเราขาดแค่เลขเดียวและมันเป็นเลขหลักเดียวเราคงได้แค่เดาเรานี่โง่จริงโคตรโง่เลย
จริงด้วยแน่นอนมันมีแค่ก้าวความเป็นไปได้เองใช่นั่นคงจะเร็วกว่าการเอาชีวิตรอดตลอดทั้งคืนนายพูดถูกทั้งหมดเลย
แถมมันยังเป็น เลข2อีกต่างหากอะ <gasps> เราได้อาวุธแล้วนี่ไงนี่ไง
เราได้อาวุธแล้วจริงจริงจริงเลยขอฉันดูหน่อยโอ้โอ้พระเจ้านี่มันอะไรอะ
นี่ไง นี่ไง เอาละอามผิดไปแล้วเอาละเราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ดังนั้นเราจะต้องสร้างบังเกอร์ต่อไปตอนนี้เรามีอาวุธไว้เผชิญหน้ากับภัยคุกคามต่อไปจากดวงจันทร์ผู้กลืนกินโลกจะส่งมาให้เราแต่ด้วยปืนพกนี่เรายิงดวงจันทร์ไม่ได้เพราะกระสุนไปไม่ถึงเราจะต้องเล่นต่อไปจนกว่าจะได้ sniper บาซูก้าหรืออะไรที่แข็งแกร่งมากกว่านี้แต่ดูบ้านของนายซี่โพลมันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยมันโบแบบโบจัดเลย
ฉันจะไม่ปกป้องมันด้วยแค่ obsidian หรอกนะดูสิแผนทั้งหมดของฉัน <laughs> ที่แม้แต่สร้างกำแพงลาวาข้างนอกบ้านฉันกลายเป็น obsidian ไปเลยเพราะว่าน้ำฉันไม่รู้สินั่นเป็นแผนที่แย่มากเลยฉันต้องเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดภายในบังเกอร์ของฉันหมดแล้วเนี่ย
ฉันว่าใช่จริงๆแล้วเพราะบังเกอร์นายไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นด้วยซ้ำสัตว์เลี้ยงของฉันยังอยู่ที่เดิมฉันทิ้งเอาไว้เลยดังนั้นตอนนี้ฉันจะสร้างห้องเก็บหีบตรงนี้แต่มีทางเดินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะมันใหญ่มากๆเลย
เอาล่ะฉันจะสร้างห้องเก็บหีบด้วยแต่ฉันจะไม่เอาของไปใส่ทางเดินนะฉันอาจจะสร้างเขาวงกตเล็กๆที่มีแต่ฉันเท่านั้นที่รู้และตรงนี้ก็มีหีบใหญ่ๆที่เก็บหีบสมบัติของฉันเอาล่ะฉันกำลังจะสร้างเขาวงกตในทางด้านนี้ด้วยฉันจะทำ3เส้นทางเพื่อให้มันสับสนเล็กน้อยเพื่อที่ใครก็ตามที่อาจจะเข้ามาใช้เวลานานในการหาสมบัติฉัน
แน่นอนฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเด้ๆเลยแบบพยายามสร้างเขาวงกตขนาดยักษ์ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกจากมันได้ยังไงอะนะรู้มาฉันจะออกไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ โอเคแน่นอนแต่ปัญหาคือถ้ามันใหญ่เกินไปนายอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปจากทางไหนฉันหลงทางอยู่ในเขาวงกต2 วินาทีดังนั้นลองนึกภาพสิว่าหาแม้กระทั่งสมบัติตัวเองยังหาไม่เจอเลย
ฉันทำได้อยู่แล้วเพราะฉันฉลาดสุดๆแต่มีนายนั่นแหละที่ค่อนข้าง
ฉันคิดว่าการหัวล้านมันเชื่อมโยงกับระดับสติปัญญานะ
งั้นฉันก็หัวล้านจริงๆนะสิเอาล่ะผู้ชมสามารถเห็นได้เลยว่าผมเปิดใช้งานโหมดผู้สังเกตการณ์เพื่อสังเกตเขาวงกตฉันคิดว่าฉันทำได้ยอดเยี่ยมมากเลย
จริงจังนายสร้างเขาวงกตนายเสร็จแล้วเหรอฉันยังสร้างอยู่เลยเนี่ยแต่ฉันใกล้สร้างเสร็จแล้วใกล้สร้างเสร็จแล้วเนี่ยโอเคฉันอยากจะตกแต่งในนี้ให้มันแบบไม่มีใครเคยเห็นในเขาวงกตไหนมาก่อน
ดูสิจริงๆแล้วฉันสามารถสร้างเขาวงกตให้ใหญ่กว่านี้ได้เยอะเลยนะจริงๆฉันจะทำมันก็แค่เขาวงกตสำหรับคนอย่างนายที่อยากจะเข้ามาปล้นและขโมยเพชรของฉันทั้งหมดและทุกอย่างที่ฉันมี
โอเคเขาวงกตสำหรับคนโง่โอเคใช่ดีเข้าใจแล้ว
นายเพิ่งเรียกตัวเองว่าคนโง่เหรอ
นิดหน่อยใช่จริงๆแล้วอะ
และฉันจะใส่ประตูกล้องสแกนม่านตาตรงนี้ที่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะเปิดได้ดังนั้นนอกเหนือจากเขาวงกตแล้วมีแค่ฉันคนเดียวที่จะเปิดมันได้และจริงๆมันมีของที่เรียกว่าระเบิดหินด้วยนะที่ถ้าเดินผิดทางมันจะวางระเบิดไว้บนพื้นและมันก็จะระเบิดโพตอนนี้ฉันว่าเราน่าจะเหลือเวลาแค่2 นาทีแล้วนะฉันกำลังจะขึ้นไปด้านบนเพราะฉันอยากจะติดกล้องวงจรปิดในบ้านของฉันด้วยฉันจะติดให้ทั่วบ้านเลย
เรื่องกล้องวงจรปิดฉันสนับสนุนเลยนั่นเป็นความคิดที่ดีมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ข้างในบังเกอร์ฉันดูคนข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องออกไป
ฉันอยู่ข้างนอกแล้วเหลือเวลาแค่20 วิโพ
แล้วเลยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอโอเคฉันจะวางประตูตรงนี้ยอดเยี่ยมเสร็จแล้วเขาวงกตฉันเสร็จแล้วมันดูยอดเยี่ยมมันน่าทึ่งมากและฉันจะวางประตูตรงนี้อีกอันโอเคสมบูรณ์แบบฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้ว ARSEL มันเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ
3 2 1คืนที่3โพมันเริ่มขึ้นแล้วนั่นแหละเราอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดแล้วเอาละมาดูกันเมื่อค่ำคืนมาเยือนโอ้มันมืดกระทันหันเลยดูซิว่าดวงจันทร์อยู่ไหนแล้ว
มันมืดเร็วขึ้นทุกทีเลยนายสังเกตไหมอะ
ใช่มาเร็วกว่านิดหน่อยโอเคพอเรามีปืนพกมาดูกันเลย ใช้ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เลย
ก็เพราะว่าเราต้องการอย่างที่นายพูดไงอาวุธหนักปืนกล sniper อะไรที่สามารถโอ้พระเจ้า
อุกกาบาตตกมาเพียบเลยไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยโพ
ARSEL ช่วยฉันด้วย ARSEL ฉันจะช่วยด้วยได้โปรดขอร้อง
ไม่อยากจะเชื่อเลย Ravager โผล่มาด้วย
มันกินฉันไปเลยนะไม่กี่วินาทีการโจมตีเสียไปครึ่งชีวิตเลยเนี่ย
บ้าจริง แล้วก็ Evoker ด้วย
มาเลย ARSEL ยิงมันในขณะที่ฉันกำลังฟันด้วยดาบ
เดี๋ยวอะไรนะนายมีอาวุธอยู่เหรอ
แน่นอนฉันนะชอบการต่อสู้ระยะประชิดมากเลยตาต่อตาเฮ้ยระวังตรงนั้นน่ะ
โอ้ยโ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 ยเอาละเอาละเอาละบ้าจริงเอา Evoker พวกนี้เก่งสุดๆเลยยิงหัวเหรอไม่มันยังทำให้พื้นทั้งหมดติดเชื้ออยู่เลย
ดูสิโทเทม ARSEL นั่นอาจจะช่วยได้ถ้าอุกกาบาตตกลงมาใส่เราฉันจะถือมันถ้ามีอันตกลงมาฉันจะให้นาย
เอาล่ะถ้ามีอีกอันตกมานายให้นะโอเคเพื่ออุกกาบาตชนนั่นแหละเหตุผลเลยเอาล่ะมาดูกันว่าจะมี Evoker โผล่มาไหมระวัง Ravager ด้วยพวกมันเอา
ได้มาแล้ว เอาระวังนั่นไงอาเซล
ล่ะตัวหนึ่งแล้ว
ดูสิว่าพื้นมันสลับไปมาระวังพื้นมันตัดสินใจไม่ได้แต่
ระวัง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 ด้วย
ทำไมพวกมันโจมตีฉันเนี่ยฮะนั่นแหละเยี่ยมยอดเยี่ยมมาเลยยิงเลยเอามาแล้วมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนี้มาเลย
ถอยไปโพถอยไปโพ
ข้างหลังไหนอีกตัวโอเคโอเคมาเลยเยี่ยมมากเฮ้ย
เอาล่ะโอ้บ้าจริง Wither
นายมาถึง Wither อะไร ARSEL นั่นฟังไม่ดีเลยอะ
เราตีมันได้นะเลือดมันลดเร็วมากเลยเลือดมันลดเร็วจริง
โอเคดี วิ่ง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 มันจะระเบิดแล้ว
ยิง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 
เอาละเอาละมันใกล้จะล้มแล้ว ARSEL ใกล้แล้วนั่นไงนั่นไง
มาเลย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 เอาละสมบูรณ์แบบเลยเยี่ยมเยี่ยมโพเยี่ยมโพเยี่ยมโพเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาละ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 เอาพระเจ้าเอาดูสิดวงจันทร์ยังอยู่ตรงกลางแต่บ้าจริงอุกกาบาตระวัง
ตุยแล้ว คืนนี้เป็นไงบ้างอาเซลเหลืออีกเยอะไหมอะ ไปบ้านนายไปบ้านนาย ARSEL ระวังโอเคมันกำลังตกลงมา
โอ้แต่มันระเบิดเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยไม่เห็นด้วยซ้ำโอ้ใช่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 มันระเบิด
โอ้ใช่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 พระเจ้ากระระเบิดอะไรวะเนี่ย
โอ้ มันระเบิดจริงๆอะ
โอ้ฉันไม่รู้ว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่แล้วมีเว็กเซตจนกว่าเราจะฆ่าเว็กเซตได้ฉันไม่คิดว่าเราจะจบคืนนี้ได้
ว่าไง ระวังนะ ARSEL ระวังนะมีอีกตัว Evoker ตรงนี้โอเคยอดเยี่ยมเลยออกไปเราต้องฆ่าม็อบทั้งหมดเพื่อผ่านคืนนี้ใช่ไหม
ให้ฉันเดานะฉันคิดว่ามันเหมือนการบุกโจมตีอะไรบางอย่าง
อ๋อใช่นั่นแหละที่ทำไมกลางคืนถึงไม่จบเพราะพวกมันยังอยู่นี่เอง
เอาล่ะฉันคิดว่ามันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่หมดแล้ว
เอาล่ะตอนนี้มันเคลื่อนไหวแล้วมันเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยเอาล่ะฉันเปิดโหมดสร้างสรรค์นายคิดว่ามันจะส่งผลไหม
นั่นไงมันเคลื่อนไหวแล้ว
บนยอดเขาอะ
โอ้ระวังฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะเซลพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำฉันว่ารอดีกว่าเกิดมันบั๊กหนักกว่าเดิมแล้วทุกอย่างจะแย่ลงไปอีกอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันจะลองดูนะ
อ๋อระวังนะเซล
ฉันเปิดไม่ได้ฉันเปิดไม่ได้ฉันเปิดไม่ได้เอาละเราต้องอดทนเราต้องอดทนเอาละเอาละเอาละพอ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 ไม่เป็นไรฉันกำลังจะเปิดใช้งานใน3 2 1ไป
จริงจังดิอุ้ย
เราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์
โอเค ใช่เราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์พอดีตอนพระอาทิตย์ขึ้นนายก็เลยกดคันโยกได้ไงล่ะ
เอาละแต่ดวงจันทร์ยังคงตกอยู่มีเวลาให้เรามากขึ้นมาใช้ประโยชน์จากบั๊กนี้กันเลยเหอะฉันจะสร้างบังเกอร์ของฉันให้เสร็จฉันคิดว่านี่คือ10 นาทีสุดท้ายแล้ว
จริงเลยฉันไม่รู้ว่ามีเวลาสร้างตามแผนได้ไหมนะแต่เขาวงกตฉันดูสวยมากเลยใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างถ้าเกิดคุณชอบอ่ะ
โอ้ฉันได้ความมืดหรือเอฟเฟกต์แปลกๆบางอย่าง
จริงเลยใช่ฉันก็ได้ความมืดด้วยจริงด้วยเหมือนแล้วเลอะมันเพิ่งมาแล้วก็หายไป
ใช่มันแปลกจริงๆฉันจะสร้างแค่เผื่อนายยังไม่ได้คิดถึงมันหุ่นเหล็ก2ตัวเพื่อปกป้องสัตว์เลี้ยงของฉันนะ
ฉันฉลาดมาก
โพฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยมดูสิถ้าทุกอย่างเกิดผิดพลาดขึ้นมาฉันจะเอาเฮลิคอปเตอร์2ลำไปไว้บนหลังคาบ้านของฉันโอเค
โอเค โอเคเพื่อที่เราจะได้หนีไปด้วยกันใช่ไหมนายจะไม่ทิ้งฉันไว้ข้างหลังเนาะ
ถูกต้องถูกต้องไม่มันสำหรับ2คนที่จะหนีไปด้วยกันคือฉันต้องเติมเชื้อเพลิงให้มันฉันจำไม่ได้จริงๆว่าทำไงแต่เราจะทิ้งเฮลิคอปเตอร์ไว้ตรงนี้และระหว่างนั้นเราจะใช้เส้นทางหลบหนีในกรณีที่สถานการณ์ควบคุมไม่ได้ฉันจะไปดูบังเกอร์ของนายนะและนายก็ไปดูบังเกอร์ของฉันด้วย
เอ้ยไม่นะอย่าเข้าไปอย่ามองบังเกอร์ฉันฉันอาจจะเอาเถอะถ้าอยากดูก็ไปไป
ดูสิมาของฉันอยู่ด้านล่างเนี่ยโอเค
เอาล่ะเข้าไปแล้วยอดเยี่ยมเอาล่ะตอนนี้ฉันจะพานายเข้าไปที่ห้องของฉันถ้าอยากได้เพื่อที่นายจะได้เห็นว่าเข้าทางไหนนะ
ฉันคิดว่าฉันรู้นะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันคือประตูมันเป็นประตูที่มีเครื่องสแกน
งั้นนายสร้างบังเกอร์ซ้อนบังเกอร์สินะเอาล่ะเปิดประตูประตูเปิดอยู่เข้ามาได้เลยโอ้เขาวงกตอะไรเนี่ยสุดยอดไปเลย
นายชอบใช่ไหมจริงๆเลยการตกแต่งมันน่าทึ่งมากฉันบอกแล้วว่านายจะต้องชอบการตกแต่งมันเป็นสิ่งเดียวที่ดีของบังเกอร์ฉันฉันคิดว่านะ
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะแต่เรื่องก็คือนายมีเพชรทั้งหมดอยู่ที่นี่
ถูกต้องโอเคนายเจ๋งมากเลยจริงๆนะ iron golem 2ตัวตรงนี้สัตว์เลี้ยงของนายอยู่ข้างล่างป้องกันอย่างดีเยี่ยมนั่นคือสิ่งที่ผู้สร้าง Minecraft ที่ดีจะทำอะนะไม่เหมือนสิ่งที่ฉันสร้างนะรู้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นมืออาชีพแต่ให้บ้านนายถูกไฟไหม้และถูกทำลายไปเล็กน้อยใช่ไหม
ใช่ฉันคิดว่าเพราะการระเบิดเมื่อไม่กี่นาทีนี้แต่ใช่ดูสิระบบที่นายสร้างกับเขาวงกตนี้ <laughs> มันสมบูรณ์กว่าฐานลับทั้งหมดของฉันเลยแบบว่าฉันหลงทางในนี้แล้วและฉันอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ด้วยซ้ำลองนึกภาพดูนะให้ตายเถอะ
ใช่บอกตามตรงบังเกอร์ของนายมันค่อนข้างฉันจะพูดไงดี แย่แย่แย่เฮ้ยพอลเราไปดูหีบอาวุธกันไหมบางทีอาจจะมีอาวุธเพิ่มเติมขึ้นมาตั้งแต่เรา
มีอะไร
level up แล้วนะอาจจะมีเพิ่มเติมมาก็ได้
พระเจ้าฉันไม่รู้เลยว่าทำไมฉันถึงนึกไม่ออกก่อนหน้านี้แน่นอนไปที่นั่นดีกว่านั่นแหละดีกว่าเยอะ
ขึ้นไปขึ้นไปเลยและฉันจะรออยู่ตรงนี้นะมาดูกัน7 1 2 4ว้าวอู้ฉันชอบสิ่งนี้และนายน่าจะชอบสิ่งนี้ด้วยงั้นก็เอาไปเลย
โอเคดีได้แล้วยอดเยี่ยมนายหยิบไปแล้วนั่นกระสุนนะ
นั่นแหละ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 ดูสิฉันได้อะไรมา sniper
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูนั้นสิ
เอาละพอฉันคิดว่าด้วย sniper นี้ฉันสามารถยิงดวงจันทร์นี้ได้ยิงมันและด้วยสิ่งนี้นายจะสามารถกำจัดอะไรก็ตามที่ดวงจันทร์ส่งมาได้รวดเร็วมากกว่า
แน่นอนนั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่ซอมบี้โครงกระดูก creeper mutant อะไรก็ตามที่เข้ามาหาฉันด้วยอาวุธนี้ฉันจะทำลายมันฉันจะทำลายมันทันทีเลยนะรู้ไหม
พอฉันคิดว่าเรามีกลยุทธ์ที่สมบูรณ์แบบนายกับฉันนี่คือแผนหลบหนีฉันมี sniper และเมื่อฉันเห็นดวงจันทร์แล้วแล้วก็ฉันก็จะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอ
มันกำลังเข้ามามันกำลังมาอาเซลมันกำลังมามันกำลังมา
เอาละฉันจะยิงนะ 3 2 1ฉันว่าฉันยิงโดนฉันคิดว่าฉันยิงโดน
ฉันว่า มันคือโอ้
มาดูสิ
มันห่างไปแล้วใช่
มันกำลังเคลื่อนไหวเอาละอีกอันหนึ่งปุ้ม
แน่นอน มันนายกำลังตีมันโดน
โอเคอีกนัดหนึ่ง โอเคไหม reload แล้วฉันคิดว่าฉันกำลังตีมันอยู่บุ้มแย่จังเลย
ลุยเลยนายกำลังตีมันแน่นอนนะดูสิมันโกรธแค่ไหนเคลื่อนไหวไปมาในยามค่ำคืน
นั่นอะไรอ่ะ เอ้ย เอาละยิงไปยิงฉันจะยิงอีกครั้งเอาไปเลยเอาไปกินเอาไปซะ
ยอดเยี่ยมมากเอ้ย Wither มาอาเซลตอนนี้ถึงตาฉันบ้างแล้วตอนนี้ถึงตาฉันบ้างแล้วเอาละ
เอาละโอ้ยตายพอโอ้ยตาย พอฉันคิดว่านี่เป็นเวลาที่ดีที่จะหนีด้วยเฮลิคอปเตอร์นะไหนว่าไง
ใช้อาเซลฉันคิดว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะวิ่งนะตอนนี้มันกำลังแย่เลยอะ
โอ้ยตายสัญญาณเตือน
เสียงไซเรน
พอ
อาเซลไปกันไปกันเถอะอาเซล
เอาล่ะวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วมีสัญญาณเตือนแล้วนะ
โอเค ไปกัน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 อาเซลนี่อาวุธไม่เข้ากับฉันเลยมาเลยไป
โอเคไหมบล็อกบล็อก เอาละ
ไปเลย
ฉันอยู่ข้างบนแล้วเอาละฉันอยู่ที่นี่แล้วกำลังบิน
มาเลยอาเซลโอเค Wither มันกำลังทำลายฉันมันกำลังทำลายฉันฉันต้องขึ้นไปฉันคิดว่าเสร็จแล้วฉันคิดว่าเสร็จแล้วอะ
ขึ้นไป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 เร็วเข้าเอาละพอดูทุกอย่างสิ
มันพังหมดแล้วแต่ Wither ใช่มันยังอยู่ที่นี้เลยฉันรู้ว่าเฮลิคอปเตอร์ยังอยู่ได้ไงอาเซล
พอเฮลิคอปเตอร์ของนายกำลังพังหมดแล้วอย่าตายนะ
ฉันรู้อาเซลดูสิมันหมุนไปทั่วเลยอาเซล
ไม่นะพอลนายกำลังตกลงมาไม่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 
อาเซลอาเซลมันกำลังทำลายฉันอาเซลอาเซลไม่นะ
พอลนายต้องเคลื่อนที่นายต้องเคลื่อนที่ไม่นะพอลไม่อยากจะเชื่อเลยพอลตายแล้ว ฮัลโหล ฉันอยู่คนเดียวแล้วเหรอ
อาเซล
พอล
ฉันเกิดไปในหลุมอุกกาบาตที่น่ากลัวอาเซลมันมีเยอะมากเยอะมากWither มันเยอะมากกำลังไล่ตามฉันเนี่ย
ดูท้องฟ้าสิฝนอุกกาบาตโอ้พระเจ้ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่มีทางมันพังหมดแล้วแล้วอุกกาบาตมันก็ตกลงมาเรื่อยๆ
เอาละ
ARSEL เราจะหยุดเรื่องนี้ยังไงอะไม่มีทางย้อนกลับไปแล้ว ARSEL ฉันคิดว่าเราเสียเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วอาเซล
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้นี่มันคือความโกลาหลความโกลาหลโดยสิ้นเชิง
ทั้งภูเขาระเบิดอาเซลไม่มีทาง
ฉันยิงไม่ได้ฉันยิงด้วย sniper จากเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้เอาล่ะโพลฉันจะพยายามลงไปเพราะเป้าหมายก็คือ ไม่นะโพลฉันกำลังจะตายโพลฉันกำลังจะตายแล้วฉันกำลังตกลงไปฉันกำลังตกแล้ว
ไม่อาเซลไม่
ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้ว
จริงๆเหรอ
เฮ้ โฮเกิดบ้าอะไรขึ้นหน้าจอกำลังสั่นอย่างบ้าคลั่งเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยตาย
อาเซล ของฉันด้วยดูเหมือนว่าฉันกำลังจะโดน
โฮ
ไม่มีทาง
ดูพื้นสิเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ทุกอย่างระเบิดแล้วอาเซลมันปลิวไปหมดแล้วอะ
อะไร ไม่ฉันกำลังตกลงไปฉันกำลังตกลงไปแล้วไม่โอ้
ไม่
ไม่ไม่
อาเซลอาเซล
ฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตายโอ้ ฉันใช้โทเทมแล้ว
ไม่มีทางฉันกำลังจะช่วยนายและฉันก็ตายอาเซลไม่มีทาง
ดวงจันทร์ที่ไม่มีทางเอาชนะได้ฉันพยายามยิงแล้วไม่มันฆ่าพวกเราทั้งคู่เลยไม่ก็ติดตามที